สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มเห็นคนขายดอกไม้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาซาบซึ้งกันทั้งโซเชียล เฟซบุ๊กเพจเพื่อนร่วมโลกได้มีการเผยคลิปจากผู้ใช้บัญชี TikTok ท่านหนึ่งโดยระบุว่าดูแล้วจะร้องไห้ตามเป็นกำลังใจในทุกๆการสู้ชีวิตนะคะเจ้าของคลิปบอกว่าไม่เห็นว่าขาของพี่ชายใส่ขาเทียมพอพี่แกเดินหันหลังให้แฟนเรียกกลับมาช่วยซื้อพี่เขาดีใจจนร้องไห้พี่แกขายอยู่แถวเอราวัณลพบุรีช่วยอุดหนุนพี่เขาเยอะๆนะขอบคุณเจ้าของคลิปปวาริสาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ